รัฐบาลอนุมัติให้คนต่างด้าวซื้อที่ดินได้หนึ่งไร่เห็นด้วยหรือไม่ เป็นเรื่องใหม่สดสดร้อนๆนะครับซึ่งสังคมก็ยังดราม่ากันอยู่นะครับพูดถึงเป็นที่กว้างขวางเลยนะครับเกี่ยวกับที่ดินของคนต่างด้าวว่าจะสามารถซื้อที่ดินได้หรือไม่แต่ท้ายที่สุดนะครับครม.มีการอนุมัตินะครับร่างนะครับข้อกำหนดเกี่ยวกับให้คนต่างด้าวซื้อที่ดินได้ผมเรียกว่าข้อกำหนดแล้วกันนะครับจริงๆเป็นกฎกระทรวงนะครับในส่วนนี้นะครับโดยมีหลักเกณฑ์ดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งนะครับคนต่างด้าวที่ได้รับอนุญาตให้อยู่ในราชอาณาจักรคือในประเทศไทยนะครับจะต้องมีการนะครับลงทุนในประเทศไทยนะครับครับหนึ่งกลุ่มประชากรโลกที่มีความมั่นคงสูงสองกลุ่มผู้เกษียณอายุจากต่างประเทศสามกลุ่มที่ต้องการทำงานจากประเทศไทยสี่กลุ่มผู้มีทักษะเชี่ยวชาญพิเศษนะครับจำนวนเนื้อที่นะครับจำนวนไม่เกินหนึ่งไร่นะครับตามมาตราเก้าสิบหกทวิแห่งประมวลกฎหมายที่ดินนะครับส่วนมีเงื่อนไขคือจำนวนเงินลงทุนและระยะเวลาในการดำรงทุนนะครับต้องไม่ต่ำกว่าสี่สิบล้านนะครับและดำรงทุนอยู่ไว้ไม่น้อยกว่าสามปีนับแต่ยื่นคำขอนะครับอันนี้เป็นไปตามกฎกระทรวง สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับซึ่งเดิมนะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า นะครับกำหนดไว้ห้าปีแต่กฎกระทรวงที่จะออกมาประกาศบังคับใช้ตรงนี้นะครับกำหนดไว้สามปีนะครับให้นับมูลค่าการลงทุนณวันที่ยื่นคำขอนะครับแล้วถ้าหากมีการถอนการลงทุนก่อนครบกำหนดระยะเวลาการดำรงทุนคือคือถอนก่อนสามปีสิทธิ์ที่จะได้มาซึ่งที่ดินในส่วนนี้ที่ยังไม่ครบจำนวนในไร่ก็เป็นอันระงับไปพูดง่ายๆก็คือคงหน่วยการลงทุนไว้สามปีนะครับสิทธิ์ในส่วนนี้นะครับถึงจะถือว่าได้ที่ดินมาโดยสมบูรณ์นะครับคนต่างด้าวนะครับต้องลงทุนในธุรกิจหรือกิจการประเภทหนึ่งประเภทใดหลายประเภทดังนี้นะครับหนึ่งซื้อพันธบัตรจากรัฐบาลไทยอ่าพันธบัตรของธนาคารแห่งประเทศไทยพันธบัตรรัฐวิสาหกิจพันธบัตรที่กระทรวงการคลังกระทรวงการคลังนะครับค้ำประกันนะครับสองการลงทุนกองลงทุนอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะครับกองลงทุนรวมโครงสร้างพื้นฐานและอื่นๆนะครับ สามการลงทุนกองทุนกองทรัสต์นะครับเป็นเพื่อการสามการลงทุนในกองทรัสต์เพื่อการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์นะครับว่าด้วย กฎหมายทรัสต์นะครับ สี่ การลงทุนเรือนทุนหุ้นนะครับของนิติบุคคลที่ได้รับการส่งเสริมการลงทุนนะครับ บี โอ ไอ นะครับ ห้า การลงทุนในกิจการที่คณะกรรมการส่งเสริมการลงทุนได้ประกาศให้เป็นกิจการที่สามารถขอรับได้นะครับกรณีมีการจำหน่ายที่ดินจะเป็นอย่างไร กรณีที่มีการจำหน่ายที่ดินทั้งหมดหรือบางส่วนก่อนครบกำหนดหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งไร่นี่นะให้นำจำนวนที่ดินนะครับส่วนที่ได้จำหน่ายไปแล้วมารวมกับสิทธิ์ที่จะได้มาซึ่ง ที่ดินตามกฎกระทรวงนี้ด้วยนะครับในกรณีที่ได้มาซึ่งที่ดินครบจำนวนหนึ่งไร่แล้วนะครับต่อมาได้มีการจำหน่ายที่ดินทั้งหมดหรือแต่บางส่วนไปนะครับสิทธิ์ที่จะได้มาซึ่งที่ดินตามกฎกระทรวงนี้เป็นอันระงับไปนะครับในส่วนนี้นะครับ ก็เป็นหลักการคร่าวๆนะครับซึ่งในส่วนนี้นะครับ ไม่ใช่หลักการใหม่นะครับซึ่งสมัย สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า โดยนายกรัฐมนตรีนะครับ คุณทักษิณชินวัตรก็เคยออกกฎกระทรวงตัวนี้มาแล้วนะครับแต่กำหนดเงื่อนไขว่าต้องถือครองเกี่ยวกับ ทุนนะครับจำนวน ห้า ปีนะครับแต่ตรงนี้ลดเหลือ สาม ปีแต่เงินทุนนะครับยังอยู่ที่ สี่สิบ ล้านบาทนะครับซึ่ง สี่สิบ ล้านบาทนะครับถ้าหากเทียบกับปัจจุบันนี้นะครับซึ่งค่าเงินเราต่ำมากๆนะครับอยู่ที่ สามสิบเก้า สี่สิบ นะครับส่วนนี้ถือว่าน้อยมากๆนะครับแต่ว่าเขาจะสามารถมีที่ดินนะครับในประเทศไทยได้แล้วนะครับจำนวนหนึ่งไร่และขอบเขตของมันก็ค่อนข้างจะกว้างนะครับอยู่ในกรุงเทพมหานครนะครับอยู่ในเมืองพัทยานะครับและในส่วนที่เกี่ยวกับเขตเทศบาลนะครับหรืออยู่ภายในเขตที่กำหนดในที่อาศัยของกฎหมายว่าด้วยการผังเมืองนะครับส่วนนี้ก็ยังกว้างอยู่นะครับเกือบทุกที่นั่นเองนะครับในส่วนนี้ถ้าฟังมาตรงนี้แล้วท่านเห็นด้วยหรือไม่กับร่างกฎกระทรวงนี้อย่างไรนะครับบอกเราได้นะครับใต้คอมเมนต์นะครับถ้าหากถูกอกถูกใจและไม่ต้องการพลาดข้อมูลข่าวสารดีๆนะครับทางกฎหมายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับในส่วนนี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังและขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสำนักงานปัณวิทย์ทนายความด้วยนะครับในส่วนวันนี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ